ไม่ได้นะ Good morning day 3
นี่มาเดินทุกเช้าเลยเชื่อป่ะ
คืนเนี่ยเขาไปไหนกันเถอะ เรามาเดินเล่นกันนะคะ รอเพื่อนๆอีกครึ่งแก๊งที่ยังแต่งตัวไม่เสร็จนะคะ National Museum อยู่ตรงนี้เลยใกล้มาก
เอองั้นเอาของพาวกดแล้วเป็นไผ่
อู้ feel เกาหลีเหนือนะครับ
สมาชิกเช้านี้1 2 3จบ
จบหมด
ไล่หลอกกันไปทุกวันทุกวัน
นัด9 โมงไอ้มุกตื่น9 โมง
เซ็ต
นั่งรถมาลงที่วัด Longshan สร้างเมื่อปี 1738โหนานมาก นี่ความสวยงาม แต่ว่าตอนนี้เราหิวมากเมื่อกี้แบบกะว่าจะเข้าไปไหว้ก่อนใช่ปะเพราะว่ารอเพื่อนจะได้ไปกินข้าวด้วยกัน แต่ว่าหิวแล้วเพื่อนก็น่าจะอีกสักพัก ก็เลยขออนุญาตไปกินก่อน จะได้มาไหว้พระพร้อมกัน อาหารเช้า <laughs> เราคือยื่นกล้องเข้าไปไหนใกล้มาก <laughs> คือเขาควรด่าเอาจริง
มึงอีกคนยืนซื้อคือแบบเหวอไปว่าเฮ้ยหรือเราจะเริ่มเลยใบหนึ่ง
เริ่มเลย เริ่ม เสี่ยงโชคกันแต่เช้า
อาจจะไม่มีเงินสดให้แรงแล้วนะ หมดละ30,000
เพราะว่าเล่นหวยหมด
ซื้อหวยหมด
ของกลางภาคหรือเปล่า
โอเน็ตเอเน็ตอะไรอ่ะ
ภาพที่เห็นในทุกๆวัน
No พูดแรงแบบพูดเบาๆก็ได้ Oh, no no อะไรเงี้ย no
เจ๋งนะมีหลายร้านต้องตรงนี้มีหลายร้าน
No เออเดี๋ยวแลกอันเดิมเลย
แถวนี้ก็จะเป็นเมืองเก่าหน้าตาสวยงามมากเลยอ่ะ อ๋อ six six เฮ้ย นี่มีภาษาไทยหมดเลยอะโจ๊กหมูสับหมูตุ๋นขึ้นชื่อของร้านนี้น่ากินนะ
เบอร์2เนาะ
บรรยากาศก็คือคนไทยเต็มร้านเลย feel แบบว่ามาไหว้พระแล้วก็มากินข้าวข้างวัด
六个，
对
六个。
หมูกรอบแบบนี้เลย แต่มันนะเรากินกับข้าวต้มไง
ใครเอาข้าวต้มอีกบ้าง
เบิ้ลเหรอเบิ้ลเอามาเบิ้ลมาเอาหมดเกลี้ยงแล้ว เอาล่ะ เดินเข้ามาในชุมชนเล็กน้อย ว้าว ตลาดสด
ผักเขาสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ
จริงแต่ละคนมีลีลาการขายที่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์
ตอนนี้เราอยู่ตลาดผ้า
ตลาด
ที่ชลบุรี
สดไหม
มันมีผ้าด้วยมันปนกันทั้งรองเท้าและผ้าอยู่ข้างๆกันเลย
อ๋อ <laughs> วิร้านนี้น่ากินนะ
แต่เขา
ใช่ ใหญ่ด้วย
เลขา
ว้าวโตเกียวไบค์ แต่ว่าไบค์โดนคุมอยู่ ไปค่ะ นำค่ะ
น่ารักอ่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟ ช่องชื่ออะไรคะ ช่องชื่ออะไรคะ โอเค พูดไทยไม่ได้นะวันนี้
อ่ะ วันนี้ถึงวันที่3แล้ว อุ๊ย มีโอกาสได้แนะนำสมาชิกในแก๊ง เพราะว่าทริปนี้มากันเยอะมาก จากตอนแรกที่เริ่มต้นทริปมีกันแค่3คน ตอนนี้เป็น13คนงงมาก
สมุกช่องสมุกค่ะ SMMUK นะคะ
ฮะ สุขศิลาพันธ์ชัยศิริพันธ์ วิษณุไพแก้ว อลิสลาค่ะ
ฉันทาริกาค่ะ
งั้นหนูเอาใหม่ลาลี่ซาซิยาค่ะ
ฉันเหมือนคุณครูอ่ะ อันนี้เรียนวิชาอะไรอยู่คะเนี่ย ยังไม่ครบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอเพื่อนอีกที่เหลือ
มันเข้มละ
ทุกคนเรามองเข้ามานะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเวลาเข้า ประตูขวาและออกทางประตูซ้ายนะคะประตูขวาก็คือ
ถือดอกไม้ตลอดเวลา
ทริคในการขอเหรอเขาไม่ได้บอกเขาก็บอกให้ขอก็คือแนะนำตัวเฉยๆว่าเราชื่ออะไรต้องการคือองค์มีหลายองค์
หัวเจี้ยวพูดภาษาจีนเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดินตามมาจะบอกทีละองค์ไหม
นี
โอเค
โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวไหว้ไปพร้อมๆกัน
่ ไปซะ
ว้าว สวยมาก ว้าว มีน้ำตกอยู่ในวัดด้วย นี่ เข้าขวามือนะคะ มันจะเขียนไว้เลยว่า entrance มาถ่ายให้เอาไป
ฟังนะพระพุทธเจ้าจะมี3องค์
ได้
ซ้ายแล้วก็ขวา
องค์กลาง กลาง ซ้าย ขวา ว่ามาอยู่ที่ Huashan นะคะ 1914 นั่งรถแท็กซี่มาลงจากวัดประมาณ 15 นาที เดี๋ยวถาม ChatGPT ก่อนว่า ที่นี่คืออะไร 1914 ก็คือปีที่มันเป็น winery เก่าก่อน แต่ว่าถูกพัฒนาตอนปี 1997 นะ ปัจจุบันก็กลายเป็นแหล่งรวมตัวของศิลปิน
แก้มแดง
มีการแสดงดนตรีด้วย มีเทศกาลภาพยนตร์ ร้านค้าแฟชั่นคาเฟ่ก็มาช่วยฟื้นฟูประวัติศาสตร์ตรงนี้
อืม
<laughs> นักเรียนโหแล้วดูสภาพอากาศวันนี้ดิ แย่สุดๆอุ้ยนี่น่ารักอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยชอบมากเลยซอสพริกอะมันเริ่มจากนี้ก่อน Tropical Storm อ๋อเขามีเลเวลความเผ็ดบอก7เต็ม10อันนี้8เต็ม10แล้วก็หวาน9เต็ม10เอานี้เลยปะล่ะ Hot fire อยากชิมอ่ะ
เราว่ามันจะเหมือนนันโด
มันถูกกว่าเนี่ยพอเผ็ดมากๆก็คือแพงเลย250 บาททรงสวยนะ น่ารักนะ ดูเป็นไง How do I look Harry Potter อยากใส่แว่นแบบนี้มานานละ อย่างนี้นะเดี๋ยวสเปกตรัมด้านซ้ายอ่ะจะต้องเอาไปจูนกับนิวตรอนด้านขวา
อยากได้เหมือนกันสีเงิน
เล็กไปหน่อยนำคลิปหน่อยนำคลิป
วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูพิพิธภัณฑ์ที่ชื่อว่า
ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์เห็นตั้งแต่แรกแล้วว่า
ตอนนี้เรากำลังต่อแถวซื้อบัตรกันอยู่เนาะ
ข้างในมีอะไรคะ
ไม่รู้อะ เปลี่ยนนี้ก่อนพิธีกรแบบ
ไม่
เปลี่ยนพิธีกร
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ โกดังศิลปะหนูจำชื่อไม่ได้ ตอนนี้มีค่าเข้าคนละ190 บาท
นี่อันนี้คืองานเขา นี่ข้างในก็จะแบบว่าเหมือนมีขนมและของจุกจิกอะไรอย่างงี้มั้ง
ซื่อ
อู่ลิ่ว
หูลิ่ว
我是五，他是六的，谢谢。ไดฟูกุสตรอเบอรี่ลูกใหญ่มาก คนแบบเนี้ย ของกินเยอะเลย แล้วก็ คนเยอะมากน่าเลยไอชอบ Thank you very much. พิทาโยหอมมากลองกินอร่อยอะแต่ว่าแป้งข้างนอกมันเป็นแบบ
แข็ง
พายอะมันไม่ใช่แบบ OG อะอร่อยเขาทำดี
แต่อันนี้มันเป็นแป้งเหมือนครัวซอง
อืม
อุ้ยแต่ว่าอร่อยอ่ะ
ไม่อยากกินแบบอะไรแบบไม่คานาเล่น่ารักนะคานาเล่จิ๋วอะ เอาอะไรนำโชคอีกแล้วเนี่ย ซื้ออะไรอีกแล้วเนี่ย
อ่างเปาไว้รอแจกปีหน้าอ่างเปา
อ่างเปานำโชค เนี่ย ได้ยินแต่แบบคนมาขายเป็นแบบคนญี่ปุ่นอะ
เทียนน่ารักมากดูดิ
อุ้ยสวย
เทียนอันเนี้ยดูดิ
ว้าว
โอ้ my god อ่ะแบบทำได้ไงอ่ะ
แต๊กน่ารักมาก
น่ารักมาก
ดู
ทุกคนดูเทียน
เธอซื้อเลย
ไม่เอาเดี๋ยวเราจุดมันก็หายไปแล้ว
เดี๋ยวช่วยห่อเธออันนี้ก็น่ารักมากเลย
ดูที่เป็นเตาผิง
ใครเขาให้จุดเรา
ให้เก็บไว้เหรอ
เออฉันชอบกระต่ายและซานตาคลอสสวยอ่ะ
ใครจะกล้าจุดเนาะ
Very beautiful. Handmade by you. You. Wow. Wow. Thank you. นี่น่ารักมาก How much are this? อะไรอ่ะ
ข้างนอกเป็นแป้งซูครีมข้างในเป็นไอติม
กินอยากกินอ่ะ ขอกินหน่อยได้ปะ
มันยังแข็งอยู่อะเขาบอกมันต้องรอแป๊บนึงอะ
แล้วช้อนแบบน่ารักมาก
มันต้องรอกินตอนมันละลายมั้ง
โอเค อืม
อุ้ยช็อกโกแลตอร่อยว่ะ
ว้าว อบกันตรงนี้เลยอ่ะ โอ้ย เห็นปะ จะกินทุกอย่างหมดได้ยังไงอ่ะ
น้อย
น่ารัก
แบบนุ่มๆ แกน่ารักอันนี้น่ารักมีว้าวมาก คือ character ฉ่ำๆดัมโบ้น้อย น่ารักอ่ะ มีเอลซ่าด้วย อุ๊ย อันนี้น่ารักมาก น่ารักมาก น่ารักเกิน Toy Story ต้องอ่ะ อันนี้คือต้องเลยอะหมีภูก็มีหนูน้อยหมวกแดง เราอยู่ที่ไหนคะ
Snap
ร้านใหญ่แล้วก็ขายกล้องขายฟิล์ม แล้วก็มีตู้ถ่ายรูปด้วยนะ ยัดเพื่อนทุกคนเข้าไปในตู้ถ่ายรูปมา อยากได้นี้อ่ะ เหมี
อาจจะมากูเป็นบางวันที่กูยังไม่ได้ตื่นขึ้นมา
ย ว เอานะมาเล่นกันหน่อย น้ำคนนุ่มมาก
ทำให้พอจีต้องรอนาน
เป็นรูปคู่ที่มี character ที่สุด น่ารักอะพ่อแก
ใครเป็นน้องชาย
<laughs> อุปสรรคของการใส่เสื้อเปิดไหล่
ห้ามยกมืออะ ต้องอยู่แบบบีบ
ชั้นหนึ่งกับชั้นบี อ้าวญี่ปุ่นเหรอ โอเค ฝีมือของแต่ละโต๊ะ
คือเห็ดที่เราไปเก็บจากป่า มานะคะ
ป่าอะไรคะ เห็ดใหญ่ขนาดนั้นอะ
ป่าเมซอน
อันนี้คือโต๊ะไม่กินเนื้อ เขาก็จะดูคลีนคลีนหน่อยนะคะ
เราไปไหน เดินทาง
ใช่ไหม
มีเด็กขอบ้านหน่อยค่ะ
Happy birthday to you.
เอ้ย
Happy birthday ค่ะ
เกิด23พฤศจิกครับ
เป็นเดือนอะ
2 ธันวา
โอ้โห Birthday gift จากพี่พีท เป็นของขวัญที่อยากได้หรือเปล่าไม่รู้
เริ่มรู้สึกเสียใจแล้วที่เดินกลับมา
ต้องส่งใจตาม